สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ค่ะทำเลดีนะคะในจังหวัดสมุทรปราการ EP นี้ห้ามพลาดเลยละค่ะเพราะว่ายิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมบ้านในโครงการหมู่บ้านชัยพฤกษ์เทพารักษ์ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่อยู่บนทำเลดีนะคะเพราะสามารถเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทางด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นถนนบางนาตราดถนนเทพารักษ์ค่ะและถนนเลียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิค่ะโดยรอบๆโครงการเองนะคะเขาก็มีนะสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะอยู่ใกล้ทั้งโรงพยาบาลสถานศึกษาและก็ศูนย์การค้าด้วยนะคะโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเซ็นทรัลพาร์คและบิ๊กซีบางพลีค่ะและภายในบริเวณโครงการเองค่ะก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่มากๆนะคะรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภ.ที่จะคอยดูแลลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมงมีพื้นที่ส่วนกลางค่ะคลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำโซนสาธารณะและสนามเด็กเล่นค่ะเรียกว่านะคะตอบโจทย์นะคะกับการเป็นที่พักอาศัยและเหมาะสำหรับทุกครอบครัวเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าด้านในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหนถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วตามยิ้มเข้าไปชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมนะคะและตอนนี้ยิ้มก็อยู่ภายในตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะเดินเข้ามานะคะภายในตัวบ้านค่ะห้องแรกเลยคุณผู้ชมจะพบกับบริเวณห้องโถงขนาดกว้างค่ะห้องนี้สามารถใช้เป็นนะคะพื้นที่สำหรับห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นได้แบบสบายๆค่ะสามารถที่จะวางโซฟาโต๊ะกลางพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้นะคะหรือว่าจะเพิ่มเติมตู้โชว์ก็ได้ค่ะและสำหรับความพิเศษนะของห้องนี้เนี่ยเขามีหน้าต่างกระจกค่ะรอบๆนะคะเพื่อที่คุณผู้ชมค่ะจะได้มองนะคะออกไปด้านนอกกับพื้นที่บริเวณรอบๆของตัวบ้านได้ด้วยค่ะเดินถัดเข้ามานะคะภายในตัวบ้านมุมนี้สามารถที่จะทำเป็นพื้นที่สำหรับตั้งโต๊ะรับประทานอาหารค่ะก็สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารตั้งแต่4ท่านถึง6ท่านได้แบบสบายๆค่ะและนอกจากนั้นแล้วนะคะเขายังมีอีกหนึ่งมุมค่ะเรียกว่านะคะเป็นการ built-in นะคะภายในบ้านค่ะกับพื้นที่ในส่วนของบาร์สำหรับนะคะท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะกับมุมนั่งดื่มนะคะแบบชิลๆหรือว่าเป็นมุมปาร์ตี้ก็ดีเลยทีเดียวค่ะและก็ยังสามารถที่จะทำเป็นมุมในการเตรียมอาหารได้ด้วยค่ะ บริเวณชั้น1นะคะ มี1ห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ มีพื้นที่ขนาดกว้างนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถทำเป็นพื้นที่ในการเก็บของนะคะ ใช้ภายในบ้านได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ พื้นที่ถัดมานะคะ บริเวณชั้น1เนี่ยจะมี1ห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนี้สามารถที่จะใช้เป็นสำหรับห้องแม่บ้านก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุและก็เด็กๆสมาชิกภายในบ้านก็ดีเช่นกันค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นพื้นที่ค่ะสำหรับห้องน้ำค่ะ ซึ่งบริเวณชั้น1นะคะมี1ห้องน้ำค่ะ มีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก สามารถอาบน้ำบริเวณชั้น1ได้ รวมถึงสุขภัณฑ์มีให้อย่างครบครันเลยค่ะ และถัดมาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ จะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวเนี่ยมีการ built-in ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งในส่วนของตัวท็อปเองค่ะ ซิงค์ล้างจาน ตู้เก็บของนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องดูดควันค่ะ เรียกว่าห้องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการทำอาหารค่ะ สามารถที่จะทำเป็นนะคะ ครัวไทยค่ะ ได้เป็นอย่างดีเลย และคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวในเรื่องของกลิ่นนะคะ เพราะว่าเขามีประตูกระจกนะคะ บานสไลด์กันกลิ่นรบกวนเข้าไปในตัวบ้านด้วยค่ะและสำหรับภายในบริเวณห้องครัวเองค่ะ ก็มีประตูนะคะที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณด้านหลังค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ต่อเติมนะคะ บ้านหลังนี้มีการต่อเติมนะคะ หลังคาและก็เทพื้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ในเรื่องของการซักล้างตากผ้าได้ค่ะ และสำหรับชั้น2จะเป็นยังไง ตามยิ้มไปดูกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมสำหรับบริเวณชั้น2นะคะ จะมีทั้งหมดเนี่ย3ห้องนอน 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกทีมพาคุณผู้ชมมาชมค่ะ จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ จะเต็มพื้นที่บริเวณฝั่งซ้ายของตัวบ้านเลยล่ะค่ะ มีขนาดกว้างมากๆเลยทีเดียวนะคะ ห้องนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันค่ะ ทั้งโต๊ะเสื้อผ้าแล้วก็ตู้เครื่องแป้งค่ะ และความพิเศษนะคะสำหรับห้อง Master Bedroom ค่ะ เขามีประตูนะคะเชื่อมไปยังบริเวณด้านหน้านะคะกับระเบียงของตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเปิดรับลมชมวิวธรรมชาติบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ และสำหรับนะคะห้อง Master Bedroom ห้องนี้ค่ะ ก็ยังนะคะเชื่อมต่อไปยังห้องน้ำนะคะที่เป็นห้องน้ำนะคะส่วนกลางที่ใช้ร่วมกันค่ะ มีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกพร้อมกับสุขภัณฑ์ไว้ใช้งานครบครันเลยค่ะ และสำหรับห้องนอนห้องที่ 2 และห้องที่ 3 ค่ะ ก็จะอยู่บริเวณฝั่งขวาของตัวบ้านนะคะในห้องนอนแรกก็จะอยู่ติดบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน แล้วก็ห้องนอนที่ 2 ค่ะ ก็จะอยู่ติดกับบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ 2 ห้องนี้มีขนาดเท่าๆกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นนะคะห้องนอนสำหรับสมาชิกภายในบ้านได้ค่ะ วางเตียงขนาด 5-6 ฟุตพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยสำหรับท่านไหนมีสมาชิกไม่เยอะนะคะ ก็สามารถที่จะแบ่งเป็น 1 ห้องสำหรับ Walk-in Closet ห้องทำงานหรือว่าห้องพักก็ได้ค่ะ 2 ห้องนี้นะคะก็มีความพิเศษค่ะ เพราะว่าจะมีหน้าต่างนะคะ ที่จะเปิดรับลมชมวิวรอบๆของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านชัยพฤกษ์เทพารักษ์ เริ่มต้นบนถนนเทพารักษ์ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยบางปลา 2 ขับตรงเข้าไปในซอยอีก 3.1 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่พื้นที่เยอะค่ะ ในโครงการหมู่บ้านชัยพฤกษ์เทพารักษ์หลังนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะสนใจอยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะนัดชมสถานที่จริง สามารถติดต่อมาได้ทั้ง 2 ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เพราะว่าเรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะคอยให้คำแนะนำค่ะ รวมถึงบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแหละค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ที่จะพาทุกท่านไปรับชมนะคะทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่มีทำเลในดวงใจคุณสามารถที่จะมาพิมพ์บอกนะคะ ทีมงานของเราได้ค่ะ สัญญาว่าจะพาคุณผู้ชมไปรับชมแน่ๆ แต่สำหรับ EP นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้ว ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ